สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้กับบรรยากาศ ลบสามองศานะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงเช้านะคะ ยังลบสามองศาอยู่ หญ้าก็เป็นน้ำแข็งหนักมากเลยค่ะ แล้วก็ บรรยากาศลบสามองศานะคะ แต่ว่าความรู้สึกเหมือนเจ็ดองลบเจ็ดนะคะ ลบเจ็ดองศานะคะ มีแดดนะคะ ดูค่ะ แดดออก ดูหลังคาสิคะหลังคาที่เห็นขาวๆนี้น้ำแข็งเกาะนะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่หิมะนะคะ แดดออกแล้วก็หญ้าน้ำแข็งเริ่มละลายนะคะ ดูค่ะ ดูนะคะ ผัก ผักที่ทนหนาวได้ดูค่ะ ดูผักเรา เป็นบางส่วนนะคะ นี่เราไม่แน่ใจนะคะ ว่านางคือผักกาดเขียวหรือเปล่านะคะนะคะ นี่ผักกาดขาวทนหนาวนะคะ นี่ค่ะ ว้าวนางทนหนาว นี่เราก็เพิ่งรู้นะคะ นี่เราทดลองปล่อยไว้นะคะหนึ่งกอ กอนี้ไม่ได้ปลูกเองนะคะ ซื้อหัวมาแล้วก็ตัดอ่า ตัดใจ ตรงกลางกินนะคะ แล้วก็เอาเอาฐานโคนมา ชำไว้นะคะ แล้วนางก็ขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ผักกาดขาวนะคะ หรือว่าผักกาดห่อนะคะ นี่ค่ะ ก็กระหล่ำดาวเรา กระหล่ำดาวนี้จะได้กินแล้วนะคะ นี่ค่ะ เก็บไปกินบางส่วนแล้ว ก็โอเคอยู่นะคะ ทนหนาว ก็ผัก สลัด สลัดตัวนี้ก็ทนหนาวกับเขาเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเค รู้ รู้แล้วว่าผักทนหนาวมีอยู่หลายอย่างแล้วทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะ ปลูกปีหน้าเราก็จะลงปลูกไว้นะคะดูนะคะ นี่ ด้านนู่น นั่นเป็นเอ่อฟินเนลหรือฟินเดลนะคะ ไม่ทนหนาวนะคะ เรียบร้อยไปเรียบร้อย นางไปแล้ว ดูตรงนี้นะคะ นี่คือผักชีนะคะ เขียวๆตรงนี้ ต้นผักชี มีเหลืออยู่ต้นเดียวค่ะ ที่เราเคยถ่ายลงไปแล้วนะคะ แล้วก็อ่ะ นี่ค่ะ นี่เก็บน้ำแข็งสวยไหมคะ สะระแหน่ค่ะ ต้นสะระแหน่เรา ทนหนาวมากๆนะคะ นี่ ดูค่ะ ไปค่ะ ไปต่อ อ่า ไปต่อกันที่ อ่า กะหล่ำอ่าโคลบี้นะคะ หรือว่ากะหล่ำปมนะคะ นี่ค่ะ นี่โคลบี้ก็ทนหนาวนะคะ แล้วก็หัวอ่า หัวอันนี้ก็ทนหนาวนะคะ นี่ เขาเรียกอะไรล่ะ ก็เรียกว่าเป็น หัวไชเท้ามีหลายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ มีพันธุ์เป็นหัวกลมๆก้อนๆนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเนื้อข้างในนะ อันนี้สีเหลืองนะคะ อร่อยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดู นี่ค่ะ มาดูต้น หอม อันนี้เป็นหอมที่เรา ขุดขึ้นไม่หมดนะคะ ปลูกได้นะคะ ทนหนาวนะคะ หอม แล้วก็มาดูต้นกระเทียมค่ะ นี่ค่ะกระเทียม กระเทียมเลี่ยนะคะ หลงเหลืออยู่ดูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะคะ ที่เราปลูกไว้ ไปค่ะ นู่นค่ะ ดูนะคะ ฝั่งของเพื่อนบ้านนะคะ นั่นเป็น หลังที่เห็นขาวๆบนหลังคาไม่ใช่หิมะนะคะ เป็นน้ำแข็งเกาะนะคะ ดูค่ะ หิมะยังไม่มานะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขยายใหญ่ให้ดูนะคะ ว่า เมื่อวานเราก็ถ่ายภาพเกล็ดน้ำแข็งตรง ของเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ ดูนะคะ นั่นค่ะ นี่ ตรงนั้นจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็ง เมื่อวานเราก็ลงไปถ่ายตรงนั้นแหละค่ะ นี่นะคะ ขาวโพลนเลยค่ะ ต้น นี้ก็เป็นน้ำแข็งนะคะ แต่ว่า แดดมาก็เริ่มละลายนิดหน่อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่เรา ที่เราขยายไว้นะคะ ขยายไว้ก็มี แล้วก็ปลูกใหม่ก็มีนะคะ นี่ค่ะ ซอยขยายใส่กระถางเล็กๆไว้ นางก็ขึ้นโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะจะขยายเอามาใส่กระถางนี้ไว้นะคะ แล้วก็จะไปวางไว้รอบบ้านเหมือนเดิม นะคะ วางไว้รอบๆบ้าน โอเคค่ะ นี่ค่ะคะน้า คะน้าทนหนาวอย่างมากนะคะ ดูค่ะ แล้วก็นี่ที่เราปลูกไว้นะคะ นี่คือกระเทียมนะคะ กระเทียมที่ปลูกไว้ ดูค่ะ นี่คืออ่า หัวไชเท้าน้อยนะคะ หรือว่าลาลาดิเซียนนะคะ นี่ค่ะ เราตัดต้นของนางแล้วเราก็ไม่ได้เก็บเม็ดนะคะ ดูนางขึ้นสิคะ นางก็ทนหนาวนะคะ เนี่ยเราเพิ่งรู้นะคะ ดูค่ะ เต็มเลย ดูนะคะ แล้วก็นี่ต้นหอม ต้นหอมที่เราปลูกไว้นะคะ ที่เราเอาอันนี้มาวางไว้เพราะว่าเอ่อแมวค่ะ แมวมาคุยของเรานะคะ มาคุยขี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ แปลงนี้เราก็จะปลูกไว้นะคะ คือต้นหอม นี่ก็จะเป็นหอมกระเทียมนะคะ ที่ปลูกไว้ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะคะ เราก็จะมาตัดใบไปกิน เรื่อยๆนะคะ ดูเราปลูก ปลูกทิ้งไว้ก็ได้เลยนะคะ นี่ ก็โอเคอยู่นะคะ ดูนะคะ ไปดูต่อ อ่า นี่ค่ะ เกล็ดน้ำแข็ง มีน้ำแข็งของเล่นเบลล่านี่นะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ